สวัสดีครับช่างโซดา แฟมิลี่มาแล้วครับเอาครับมื้อนี้ก็ พาลูกมาแข่งกีฬาสีนะครับ อยู่โรงเรียนหนองไร่หนองบัวทอง เอาครับ ตอนนี้กำลังเดินขบวนเข้ามาแล้วครับ เมื่อเช้านี้ก็บ่ได้ถ่ายนะครับ เพิ่นเดินอีกรอบสองผมก็เลยถ่าย นี่ครับ มีสองสีนะครับ สีฟ้ากับสีชมพู เออ โอ้ FC เออ เอา FC นี่ครับ ตอนนี้กำลังย่างเข้าสนามโรงเรียน นี่ครับ สีฟ้าหมดไปแล้วก็เริ่มต่อจากสีชมพูเลยเด้อครับ มาแล้วครับ พานี่แหละครับ มาเฝ้าการ์ตูน เร็วๆ เร็วๆ แล่น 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 บ่ทันแล้ว เอา มัวแล้ว เอา บ่แม่นเดินพาเหรดแล้วบัดนี้ ฮะ เอา เร็ว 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 เร็ว
ฝั่งนั้นรีบเดินลูก
เออ เออ แล่น แม่ สีใดนี่ สีใดนี่ ชมพูติ คือมีขาว
อันนี้นุ่นบอยสุครับ
เออ แล้วการ์ตูนไปไส โอ้ ไปแล้ว <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็เดินอ้อมสนามนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งครับ ไป มีหมดซุแนวครับ ยิงปืน ปาลูกโป่ง สไลเดอร์ครับ เด้งดึงครับ ไอ้นี่จองก่อนหมู่เลยนี่ น้อยๆ นี่คน ไปเบิ่งพู้น นี่ครับ ตอนนี้เดินอ้อมสนามนะครับ เด็กน้อยก็สิฮ้อนแดดจักหน่อยล่ะ เขาก็เตรียมน้ำเตรียมท่าไว้ให้ มีเงินมาเท่าใดก็หมดเท่านั้นล่ะครับ มื้อนี้ <laughs> เพราะว่ามีเด้งดึงกันบักใหญ่พุ้นครับ สไลเดอร์ พู้นน่ะ กีตาร์เล่นมาฮอดก็เล่นได้เด้อครับ กล้องก็บ่ดีดอกครับ มันแตก ซูมก็บ่ได้ เอาครับ คลิปนี้ไปก่อนครับ ฝากเบิ่งคลิปเบิ่งโฆษณานะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้นะครับ
น้องทาม น้องทาม น้องทามมาใส่อันนี้ ทาม มาใส่อันนี้ก่อนเห็นไหม เหมือนที่ครูตังเนี่ย ไม่ต้องเอาออกนะ ไม่ต้อง